พูดในหมอดูที่เขาแบบสายขาวเนาะเอาพูดแบบหมอดูสายขาวก่อนว่า มันมีฤกษ์เกิดก็คำนวณแล้วก็ดูแผนที่นะคะว่าดูอายุเท่านี้ดูดวงดาวที่สถิตในดวง อายุเท่านี้ อายุเท่านี้จะเจออะไร ตอน อายุเท่านี้จะเจออุปสรรคอะไรถือว่าเป็นแผนที่ชีวิตนะคะ ก็คือเป็นแผนที่ชีวิตของเราในการที่เราเนี่ยจะดูดวงเนาะ ในการที่เราจะคาดคะเนว่าอายุเท่านี้อ่ะอย่างยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยเนาะ ตำราพรหมชาติอะค่ะ ตำราพรหมชาติยกตัวอย่างตำราพรหมชาติ ตำราพรหมชาติก็คำนวณวันเหมือนกันนะคะอันนี้ง่ายหน่อยเนาะตำราพรหมชาติก็จะง่ายหน่อยนะคะว่าปีนี้ <coughs> ปีนี้อายุเท่านี้ นะคะพอมันวนรอบ นะคะพอมันวนรอบก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ เห็นไหมว่าตอนอายุหนึ่งขวบ ก็เจดีย์นาคราชก็คือเจอนาคเนาะแม่มดอะไรตืดๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นการคำนวณ เพื่อให้เรารู้ว่าปีนี้เราจะต้องเจออะไร หลายคนบอกว่าจะไปยึดติดทำไมเรื่องการดูดวง <laughs> จริงๆศาสตร์ในการพยากรณ์เนี่ยมันก็มีหลายร้อยปีหลายคนที่ไม่เชื่อเรื่องการดูดวงแต่ว่าแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าจะจุติจะเกิดเนี่ยวันเกิดก็ยังมีพราหมณ์มาพยากรณ์เราอ่ะจะไม่บูลลี่ศาสนาไหนนะคะออบจะไม่พูดก้าวก่ายศาสนาไหนมันมีคำถามคำถามหนึ่งอะตอนที่พระพุทธเจ้าบวชครั้งแรกอะพระพุทธเจ้าบวชในศาสนาไหน จะมีอาจารย์เป็นพราหมณ์นะคะก็มันก็เป็นศาสนาพราหมณ์เนาะศาสนาฮินดู ก็มีการพยากรณ์มามาหลายร้อยหลายพันปีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสตร์ในการพยากรณ์ก็ยังอยู่คู่ ยังอยู่คู่ประเทศ แล้วก็ยังอยู่คู่โลกใบนี้เนาะการคำนวณดวงดาวการมองศาสตร์ดวงดาวออกมาคิดว่าการพยากรณ์มันก็เป็นแค่ว่าเนี่ยฝนจะตกไหมมันมีการพยากรณ์เกิดขึ้นอยู่ในทุกๆที่อยู่แล้วเราหลีกเลี่ยงการคาดคะเนไม่ได้สมมติเราไปดูข่าวอาชญากรรมหรือเราเป็น เอาของเราหายเราต้องพยากรณ์ไหมก็ต้องพยากรณ์การพยากรณ์คือผ่านข้อสันนิษฐานสันนิษฐานเนี่ยพยากรณ์เนี่ยเหนือกว่าการสันนิษฐานนะคะเพราะว่า มันมาจากสถิติที่รวบรวมมา อันนี้เป็นศาสตร์แห่งดวงดาวของโหรเนาะแล้วมีคนถามว่าอันนี้จบไปแล้วเนาะว่าการขโมยดวงมีจริงไหมจริงๆเวลาเราไปดูดวงกับโหรแต่ดูดวงกับออบไม่ต้องให้วันเดือนปีเกิดนะคะไม่ให้ต้องไม่ต้องให้ฤกษ์ตกฟากนะให้แค่วันเดือนปีเกิดออบก็มาคำนวณแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วการขโมยลูกดวงการขโมยดวงของลูกดวงอ่ะมีจริงหรือเปล่าในมุมมองของอาจารย์เนาะหมอดูที่ขโมยดวงลูกดวงเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ที่เราทำงานอยู่อ่ะหมอดูจะอยากให้ลูกดวงเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเพราะว่าถ้าลูกดวงเจริญรุ่งเรืองเขาจะเอาเงินมาให้ใคร เขาเอาเงินมาให้เราไง เพราะว่าจริงๆชีวิตมนุษย์มีปัญหาตลอด ต้องบอกก่อนเลยนะ ยุคนี้หมอดูออนไลน์เยอะ แล้วการดูดวงออนไลน์มีลูกค้าเข้ามาตลอด เราไม่จำเป็นต้องไปหลอกเอาเงินคนเดิมๆซ้ำๆก็ได้ วิธีนั้นมันค่อนข้างโบราณ คือมันมีจริงแหละที่อาจารย์สอนดูดวงแล้ว สอนพูดให้คนติดตัวเอง มันมี มันมีจริงๆ แล้วขโมยดวงลูกดวงใช้วิธีการไหน